จะอยู่กันไหมเนี่ย มืดเลยเนี่ย ตาดีซะด้วยนะ วิ่งริ้วเลย ไม่ต้องเรียกเลยนะเราอ่ะ ไอ้ด่างมันไปไหน ฮะไอ้ด่างมันไปไหน แม่ขี้เกียจขึ้นไปแล้วมืดแล้วเนี่ย ไอ้ด่างล่ะ ไอ้ด่างมันไปไหน มีแต่กระดาษทำไงนะมีแต่กระดาษทำไง <laughs> แม่ไปไหน อันนี้ลูกอันนี้ อันนี้อันนี้ นั่งลงนั่งลง ด่างเอ้ย ด่าง น่าหลายด่างอ่ะ ฮะ แสดงว่าทิ้งลูกไว้ตัวเดียวแล้วเนี่ย อ่ะ หิวข้าวเลยอ่ะไม่มีข้าวเลยแม่ไปตลาดมืดแล้วเนี่ยฝนมันตกเนี่ย อ่ะ ด่างนี่ไปแล้วเลยไอ้ด่างนี่นู่นไปแล้ว ไอ้ด่างมันนี่นู่นไปแล้ว อ่ะ กลัวรถอยู่ตั้งไกลทีเวลาวิ่งออกถนนวิ่งดื้อ อ่ะ เอาแม่เทฮะ แม่เทฮะ